วันนี้ในอดีต เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือวันนี้เมื่อสามปีที่แล้ว ตรงกับวันพุธ พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ พร้อมหมู่สมณะ สิกขมาศ ญาติธรรม และสมาชิกกลุ่มแพทย์วิถีธรรม นำโดยอาจารย์หมอเขียว ใจเพชรกล้าจน ได้ร่วมพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่สวนป่านาบุญเก้า อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ เป็นประธานอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุบรรจุลงในอุณาโลมของหลวงทวดสมานัตตา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางหนึ่ง เพื่อให้เกิดการระลึกถึงการปฏิบัติบูชาด้วยการสลายอัตตา เพื่อการเข้าถึงซึ่งสมานัตตาได้อย่างเหมาะสม ง่ายงามตามธรรม